ตรงนี้กันได้ดีมากเลยเฮ้ยเปลี่ยนโอ้โหเปลี่ยนเลยอ่ะ ยกมาหุย ศึกแดงเดือดนะ พร้อมไหมใครโยนแก่น
เอาเลยค่ะ
ระยะ8 เมตรครึ่ง
ไม่เอาตรงนี้ดึงดอก
สวย เปลี่ยน
บอกแต่ฟังชนะมาช่วยนะ เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนคอร์ส
ลูกผมอยู่หน้าลูกพี่เขาอยู่หลัง
ลูกนี้จะตี โดยน้องคอร์ส นิดเดียวครับ ไม่โดน ตีซ้ำ โหดรอปเตะมากิน2แต้มเลยอ่ะ
น้ำหนักดีมาก เพี้ยนน้อย เพี้ยนน้อยได้เลย
กูเข้าวงมาตี ผิดลูก
ติดไหม
ตีตัดแต้มเหลือหนึ่ง ตรงนี้กันได้ดีมากเลยเฮ้ยเปลี่ยนโอ้โหเปลี่ยนเลยอ่ะ ขอต้องเปิดทางไหม ยกมาหุย ยังไม่เปลี่ยนเปิดทางเนม เสือเนมเอา
เลยบอลหน่อย
ตัดแต้มหน่อย เดินมาดูก่อน เนม ยัง2แต้ม 2-0
อะไรไม่เป็นไร
อ้าวเสือเนม
ปรับได้ ตอนนี้ ปรับได้ปรับได้เลย ทำไมทำ
เนมลอง drop ขึ้นมาดิเนมต่อไปให้ drop ขึ้น
ปรับได้แล้ว เอาเข้ามา ดอกนี่ดอก
ดีเปลี่ยน
แล้วแบตหมดแล้ว เรื่องใหญ่เลยเนี่ย
ลูกนี้คอส จะตีนะครับเข้าวงมา ยกตีแกนออก เรียบร้อย เริ่มใหม่
แล้วแต่
9ยกขึ้นมาดีครับเพิ่งมาจากเพชรบูรณ์เสื้อฟ้า เอามะขามมาฝากครูด้วย การเล่นหน่อยเนมนิดเดียวเนมนิดเดียว drop ขึ้นมายัง แรงไปหน่อยเนม เหมือนตอน drop มาครูบอกแล้วเวลา drop พอ drop ตกอ่ะลูกไหล จะไม่ ลูกจะขยับนิดเดียวอ่ะเวลาตกอ่ะเวลา drop ตกอ่ะ เนี่ยไม่กล้าเล่นแล้ว เปลี่ยน ลูกนี้เพื่อนบอกให้ตีออกนะ อันนี้คู่ระหว่างประถมกับมัธยม ไม่ตรง
เขาเหมือนแล้วพี่เนมเดี๋ยว แล้วค่อยตีรับสองรับสาม
ยังไม่เปลี่ยน กันหน้า ดี ลูกนี้จะตีนะครับ โดยน้องภู เลย ตีผิดลูก
ไม่ใช่ลูกพี่นะ เออให้เอาเลย
ก้าวจะบอกว่าขอตีบ้างครับลูกนี้ตีไม่ได้ดังใจ นิดเดียวไม่โดน ดอกตัวเองเข้ามาเปลี่ยนหรือเปล่า ยังไม่เปลี่ยน
เนม ต่อตัวเองเข้ามาได้ปะไม่เปลี่ยน
ยังไม่เปลี่ยน
ต่อลูกนี้จะออกมาได้ปะ หลัง ดูที่หลังปลาแก่น
ดี
เออสอง
2แต้ม
สอง
เป็น2-2สนิมเห็นไหม
เรากล้าเล่นอะไรมันก็เอาไล่
ดับสวย
โอ้ โคตรเอาอ่ะ
ลูกนี้กล้าเล่นก็ได้มันเนม
เราบอกแล้วถ้าเรากล้าเล่นมันได้ทุกอย่างไง มันไม่กดดัน
โอ้ลูกนี้เข้ามา ไม่โดน
เข้าหัวไหม หนูตกพอดีเลยเนาะ แต่เวลาอยู่ เราก็คิดที่สะบัด
เลย
ต่อไปใครเดี๋ยว เดี๋ยวกล้าอยู่กับพี่เมย์ก่อน
ลูกนี้ให้เพื่อนกันก่อนนะครับถึงจะตี
พี่ เมย์ ก้าวเอาอย่าง
ยกมาสกิดนิดเดียวไม่เปลี่ยน
มา ตัวน่ะ เลือกเอา
เลย ทีมรุ่นพี่จะทำแต้มแล้ว ฮอตดรอปขึ้นมาสวย2แต้ม ไม่ถึง ดี3แต้ม
ใจเย็น ห้าเว้ย ห้ามันแพ้
ไม่ถึงเนี่ยไม่ถึง
กล้าดอกดีแล้ว
เป็นเท่าไหร่ อ๋อยังเหลือ1
ห้า ห้าก็บอก
ดูลายเอาดูลายเอา3แต้ม
ห้า
เป็น5-2
เมตรอะ
10 เมตร เนี่ยเราโยนแก่น
ได้
ไม่ใช่ระยะของเราเนม
มาฝั่งนี้ว่ะ ตรงก็ได้ตรงก็ได้ ฝั่งเนี้ย
ลูกนี้สวยเปลี่ยน ระยะ10 เมตร จะตีโดยน้องโพ ยก ไม่โดน
เข้าไปก่อน ลูกมัน ห่าง
ตรงนี้
หน่อยครับมองนี้หน่อย
ยังไม่เปลี่ยน
ได้ค่ะ
เลย10 เมตรนะครับไกล ระยะไกล
ไม่ได้ต่างอะไรกับพี่เนมเลย ตีลูกบอลออกรับสอง ติดรับสามเนี่ย ตีไปก่อน ตีเพื่อรับสอง แล้วค่อยเข้าถ้าตีได้ ตีลูกบอล เข้าอย่างเดียวละ เก็บสอง
กล้าเล่นดี ได้กี่แต้ม
นี่ไงเอาอันนี้ออกก่อนอันนี้ได้หนึ่ง
ได้1 แต้ม
ช้าอยู่เลย
<laughs>
เมื่อกี้ไม่
เสือเนมดูระยะตัวเอง
อยู่กับคุกปุ๊กนะ
ระยะตัวเองเวลาซ้อม เนี่ยดูระยะตัวเองที่ซ้อมดิกับระยะที่ drop
ได้
ได้ยินเสียงหมูร้องจ้ะ
อ๋อ เปลี่ยน ครูก้าวไปแจมไหม
อันนี้ว่างเหรอ พี่ทำอะไรเนี่ย
แข่ง
อ๋อ
ไปแจมก็ได้
ทำไมห่างจัง
อ๋อครูก้าวบอกว่าทำไมห่างจังเอ้าครูก้าวไปช่วยหน่อย
เอออันนี้ดี
ครูก้าวงงบอกว่า มันวางอะไรกันทำไมห่างขนาดนี้
ไม่ได้ลูกห้ามขึ้นบน
ลูกก็สวยอะ วางก็สวยอะ ทำไม
วางเขาเหลือตั้งเยอะ
เนี่ยต้องเป็นโค้ชแล้วครูก้าว
เพราะลูกเราห่างไงลูก
อ้าวเลย
นิดนึง
ตั้งแต่คนโดนแม่งก็ไม่เคยโดนสักทีอะ
วางกินเลยฟอส ดี
ลูกนี้โหยเยี่ยมกันหน้าได้ดี ยังไม่เปลี่ยนนะนิดเดียว
เก้าต่อเลย
ยังไม่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยน
เก้าต่อลูกเรานิดเดียว
ยังไม่เปลี่ยน
โอ้ ทีมตัวเองเดินมาดูดิ คงได้นะเนี่ย
อืม
ต้องเดินดู
เก้าต่อนิดนึง ติดต่อนิดนึง โอ้ my god แต่ไม่เป็นไรเรากันแล้วคุมแล้วค่อยตีออก ขอให้โดนลูกตัวเอง
วางล่างหนึ่ง
สาธุ คาถาหลวงพ่อกูไม่เคยแม่งไม่เคยผิดหวัง หลวงพ่อก่อน
ยัง
หลวงพ่อ
เอออ่ะ
อ่ะตีออก
ไปบอกแล้วคาถาไม่
ตีรับสอง
เคยเสีย
เหลือกี่ลูกลูก
โดนลูกตัวเอง
โอเคตีลูกหนึ่ง
เพราะเรา นี่ มาเราจริงนะ
โอ้ย
คาถาหลวงพ่อรวย
drop มาโอ้ย drop ติดลูก ครูเก้ามาช่วยทีมมัธยมแล้วครับโดนนำไป
8ครับ
เท่าไหร่
8-2
8-2ใช่ไหม โอ้ย8-2
เนี่ย
ไม่เป็นไรมีมือหนึ่งโคราชมาช่วยอยู่
ผู้ติดเล่นนะ
<laughs>
ผมผิดใช่ไหมครู
ใช่
ดีเนมระยะเราต้องคำนึงถึงด้วยว่าระยะที่คอตีได้ประมาณ 7-8 เมตร
พอดีเลยที่ผมตีได้
ครูเก้าเห็นไหมบอกแล้วมือหนึ่งโคราช <laughs> มือหนึ่งโคราชครับบอกว่าใช้ เนี่ยต้องใช้ความคิดด้วย
เดินไปดูมองดูว่าเราควรวางเข้าช่องไหน
คอสเลย
เอามาไม่ได้
เสือเนมช่วยไหม เสือเนมครับโอ้โหช่วงนี้แม่น
วางให้ตรง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตามเก้า
ตรงนี้เลยนิดเดียว ยังไม่เปลี่ยน ครูก้าวบอกว่าใจเย็น ไม่ต้องรีบ กีฬาที่ใช้สมาธิเลย ไม่ถึงต้องครูก้าวเองแล้วมั้ง โอ้ยเลยหมดเลย ครูก้าวครับ
พูดไม่ได้
ครูก้าวคนสวยของเรา ตรงนี้ยกมา เปลี่ยนไหม นิดเดียว ตอนนี้9แล้วนะโดนนำ9แล้วครูก้าวจะพาพลิกเกมไหมเนี่ย สวย2แต้ม สวย3โอเค3แต้มเป็น11-2
บอกให้หน่อยดีกว่า
11-2แต้มครับดรอปได้ดีเปลี่ยนเฮ้ยยังไม่เปลี่ยน
แต่เขาเกมก่อนไหมนี่ เอาเราเนี่ยแน่นอน
นอบ ต้องตก ก่อนหน้าแก่นสัก ศอก2ศอก ผู้ตีเปิดทางเปลี่ยนไหมเปลี่ยน นิ่ม กล้าเล่นหน่อยเปลี่ยนสวยด้วยเห็นไหม
มันจะชินด้วยเล่นบ่อยๆลองมั่ง
ใช่เอาแบบนี้นิ่ม ดับเข้าทุกลูกเลย
นะ จุดตกของลูกเราอะช่วงเนี้ย ช่วงลูกเรา มั่นใจ ถ้าตีอะไรที่มั่นใจมันก็ทำ
เก้ามาอีกวันที่ 9ใช่ไหม
ได้หรือว่า
เจอกันวันที่ 9ขาดเหลืออะไรแล้วสัตว์
ถ้ามันทำไม่ได้ พี่บอกให้เนมมั่นใจไม่มั่นใจพี่
น่าจะเสร็จ ไม่ถึงน้ำหนักไม่ถึง
มั่นใจหน่อยเราแหละ เราฟัง แค่อยากตกไปไกลเหมือนต้องย้อนสูงๆย้อน กะเอาอะ เรากะเอาระยะเอาอะ
เชี่ยเป็นเด็กปักหูได้ไงเชี่ยปักมันก็ไม่เห็น
เนี่ยเองวางอย่างเงี้ยพี่ดอกจบจะนี่เข้าได้เลย ใจบูถูกแค่แขนต้องย้อน
เลยเยอะเลย
ไอ้พวกสองเหลืองอ่ะ
โอเคคุมโซนไว้อยู่อ้าวเข้าอีกหนึ่งลูกเกม
10 นะ
ตีหรือจะเข้าได้หมด
เกมก็ฝึกเสียงแล้ว
ดรอปขึ้นมาลูกนี้ตีออกเกม
ตีเกม
เนมเอาขึ้นอยู่กับเนมแล้ว ใจเย็นสมาธิ เอาใหม่เอาใหม่ยกให้ตรงยกให้ถึง นี่นิดเดียวเป็น12-2
ดีจัง
คอร์สเลย
เดินไปดูทิศทางดินก่อนลูกว่า
เออ
กูชอบอ่ะเวลาเล่นน้ำป่า มันเหมือนแบบกดดันกูจำได้ตั้งแต่ตอนฝึกบอลละ
ข้างหน้ามันขรุขระ
มันต้องตกนี้ตกนี้ไม่ได้
วางให้ตกตรงเนมอ่ะ ให้มันไหลเข้า
เนี่ยมึงยิ่งด่ากูมึงยิ่งกดดันมึงเอาไง
เท่าไหร่
แต้มเดียว
12-2
โนโนโน
คอร์ส เลย เนมช่วยหน่อย
ไม้ทำแต้มแล้วนะ
ฝั่งนี้มัน ลายมันยากหน่อยนะ เออรู้จักแก้ไขดิ
ยังไม่อยู่นะ
ต้องตีสถานเดียวนะไม่ตีเกม
มากก็ได้เก้าให้มันอยู่ประมาณนี้พอ ก็กระโดดตกมาตรงนี้เลย
ตีรีบไปให้ดูจังหวะตัวเอง
เอาอย่างเดียวเลย ไม่นั้นเขาเกณฑ์นะ
เหลือสอง
เออ เอา12
12แล้วอ่ะจะตีหรือจะวาง ถ้าวางเข้าไม่ได้ก็เกมถ้าตีก็ต้องตีติด เกม เอายังเหลือลูกสุดท้าย
มันกดดันตัวเองอ่ะ เกม
เกม